เอาละครับ อ้าว นี่อยู่กับเกม Counter Strike Global Offensive นะครับ ในโหมด Casual นะผมมี PRIME แล้ว ซึ่งผมก็มี PRIME ตั้งนานแล้ว แต่ผมเพิ่งมาอัดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่อัดตั้งแต่แรกนะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละฮะ อุ้ย แต่มันขึ้นงงวะ งงเหมือนกัน งงเนี่ย คนเล่นเนี่ยงง ผมเนี่ยงงเลยเนี่ย <laughs> เวลาอุ่นเครื่องนี่ชอบหัวร้อนนะ อีหยังวะเนี่ย เอ้า จะซื้อเก๋กัน <laughs> จะคิดว่าเราจะได้เล่นเก๋กันหรือเปล่า เก๋กันนะถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับ headshot ได้ดีมาก เห็นไหม ปืนที่ดีนะครับปืนนี้ ฆ่าได้ก็แปลก <laughs> เนี่ยฮะ เก๋กันนะฮะ บุกโคตรดีอ่ะ เอาแล้วทำไมเพื่อนไปตายอะไรมันสโคปไปเลยวะ เดินได้ฮะ เพราะว่าตายช่วงสุดท้ายพอดี <laughs> มาเล่นกับ Desert อุ้ย skin ไม่น่ารีบซื้อเลย มี skin ตกฟรี สุดยอดจริงๆ A long น่าจะมีนะครับ เป้า Desert มันไม่ตรงอ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ว่ายิงโดนเฉยเลยวะ โคตรงง อะไรของผมวะเนี่ย เป้านิ่ง สวย วางระเบิดได้สักที อยากวางมานานแล้ว <laughs> มีตัวล่างอีกตัวนึงนี่ ใช่ไหมมันดักด้านล่างตัวหนึ่ง อ้าวหาย ตายแล้วเหรอ โดนหลอยไปกู้ไปเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นโดนหลอยไปกู้ระเบิด โคตรงงกับทีมไม่กันบอมนะฮะ โอ้แฟตเบ้ง อุ้ยน่าจะดักตรงนี้ งั้นยิงโดนแล้ว ไม่น่าทันแหละ ไปหนีดีกว่า อุ้ย Desert ว้าว โคดเรด โคเดเลด เด็บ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 มา ไม่ใช่เพลงเลยโคตรดีเลย อุ้ยเมื่อกี้ก็สวยนะเนี่ย เจ็บ <laughs> อุ้ย ฟ้าฟ้าน้ำแข็งเกาะฮะ เนี่ยมันจะทำให้เราใจเย็นขึ้นครับ แน่นอนว่าสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ใจเย็นแน่นอนครับ แปะแปะ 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 แปะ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 เลยนะครับ อุ้ย เพื่อนปาไฟเหรอทำไมปาไฟอย่างนี้ เพื่อนปาไฟแล้วก็ไปดักสโมกดีกว่า <laughs> ดูตรงสโมกก็ดีกว่า เพื่อนดูนี่เหรอ นี่คืออะไรแม็กเหรอ ปอกเหรอ อะไรอ่ะ อุ้ยยิงได้เลย ไม่อยากจะรู้ เออแฟดเต็มหน้าตัวเอง งงกับตัวเองเลย นะครับ เอาปลาไปทำไมเพื่อนอยู่ มีตัวข้าง ชิบหาย มาก
Push B, push B, push B, go, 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 go.
กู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 ไปโก้ไปไหนก่อน โดนเฉยเลยวะ หมาย ถึงโดนหัวเฉยเลย
Go B, let's go B.
ทำไมสั้นอาจจะไม่แรงเท่านี้ไง เพราะมันสั้นไงฮะ
Go, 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 go.
นี้ หลบก่อน อยู่ไหน ใครมีบอม
Back up B, back up B.
อุ้ยอะไรอ่ะ AK นี่ AK นี่ เออ <laughs> โอ้ อุตส่าห์ได้ AK มาเล่น โอ้ยแล้วเพื่อนเหลือตัวเดียวครับผม กัน <laughs> โอ้ผมดันไปมองข้างหันไปไม่ทัน โคตรสุดไว้หมอนี่ เอ้า วาย วาย อุ้ยออฟว่ะ จะไปฮะ เอาออฟไปล่อตรงนู้น เพื่อนยิงทำไมวะเนี่ย งงเลย หมายถึงงงว่านึกว่าศัตรูยิง ดักตรงนี้ซะเลยนะฮะ เอ้าเพื่อนปาไฟยังเนาะ เต็มหน้า หมายถึงแฟดมันแฟดเราอะเต็มหน้ามันเลย นะครับ Go B Go B Go B Go D Go D Go ทำไมอะ <laughs> ผมโดนได้ไงวะ อุ้ยเขายังมาโหด ยิงอย่างเร็ว มืออย่างไว โพล่า โพล่า ไตกิลัสช็อต คิงเอชโอ้โห มีสติกเกอร์ติดด้วยนะครับ โคตรอยากได้เลย สกินโคตรสวย อุ้ย อุ้ย เห็นตูด เห็นน่อง โดนหมดเลยอะทีมเรา อุ้ย <laughs> มี skin ด้วย สวย ตัวดักในอุโมงค์บอกไว้ก่อนเลย ไม่นึกว่าจะแพ้ตัวดักในอุโมงค์โถยิงช้าซะเหลือเกิน 3-3 ครับตอนนี้ หุ้ย คิวไปครับสำหรับชิล เนี่ย skin คนนี้ไงที่คนปืนโดไป แล้วบนมีจริงด้วยวะเห็นได้ไงวะ เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตมัวแต่มอง skin อุ้ยคนนี้ MVP ว่ะ อย่าง the แบกปาไฟไป สวย มีตัว B ด้วยว่ะ อย่างสูด อย่างสูดเลย โคตรสุดเลยสูด AK ได้เล่น AK บวกกับระเบิด ลวงเพราะเราไม่มีเหลือตังค์แล้ว เราดูตัวมีตัวมาไหม
Short pushing, short pushing.
มีช็อตอะไรวะเขาพูดยังวะ ตัวบนเพื่อนดูให้อยู่โอเคคุณครับ โอ้แม็กหมดอะไรวะเนี่ย แม็กหมดแบบเอ้าอีหยังวะ <laughs> อยู่ก็แบบหยุดชั่วคราว หยุดชั่วคราวเลย จอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่โอ้โหสเปรย์ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ็นสี่ตัวก็เดินช้าๆแทบๆไปเลย อุ้ยหัวผ่าน เห็นหัวใครด้านล่างเมื่อกี้ วุบไปเลย <laughs> โอ้สติกเกอร์เต็มอ่ะอย่างสวย มันมั่วดีอ่ะมันมั่วแล้วมันก็จะสวยเองฮะ skin พวกนี้ กูโดนยิงไปฮะยิงไข่ มันจะรอดูว่ามีใครขึ้นกล่องอีกไหม แล้วไอตัวเมื่อกี้คือโดดไม่ขึ้นนะหลบก่อนกลัวโดนยิงตูด โอ้โหลิกมารู้ฮะยิงไปอย่างเยอะ แคมป์ครับตอนนี้แคมป์ประตู มีบอมด้วยฮะ คือเขาหลบแฟดปะน่ะไม่ได้หลบนี่หว่า <laughs> อย่างเฟี้ยว เฮ้ยแตกเอ้ายิงมารู้ยิงไม่โดนซะงั้นเลย ระวังหลังบีเว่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 ลังบีเว่ลัง ระวังนะฮะ ตัวอ้อมหลังเหรอ อ๋อ อ้อมบนนี่หว่า ดูในแมปเราโคตรงง อุ้ย
Nice try, nice try, bro.
จะเก็บหมดหรือยังสูตร ชื่ออะไร เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ อเล็กเหรอ อเล็กเหรอ อเล็กวิลล่าเหรอ ใช่ไหม ใช่ อเล็กวิลล่าจริงเลย มีการจ่อปืนเยอะๆยังไม่ได้อะ อันนี้เราจะพาทุกคนละประเทศไทยชนะครับผม ยอดฮะ ดิโกย แปะ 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 แท็บ แท็บ แท็บไป แล้วเบิดแท็บไปนะครับ เป็นแม็กเล่น <laughs> เนี่ยก็ยิงไม่หมดแม็กอยู่แล้วนะ นอกจากคนอื่นจะไปใช้ต่อครับผม <laughs> เอ้า อุ้ยยิงโดนว่ะ support <laughs> โอ้เป็นการสเปรย์ที่เป็นการที่แบบคุ้มค่าจริงฮะ กระสุนเมื่อกี้ แม็กเมื่อกี้ ได้ support มาฟรีเลยนะครับ สวย เจอ smoke ยิงมั่วเฉยเพื่อนไม่ต้องตกใจ มี skill อย่างสวย ได้แม็กมาเพิ่มด้วย ว่าแม็กมันยังเหลือเยอะเลย โอ้ย <laughs> เฮ้ย ยี่ผมไม่เห็นนะแล้วหันกลับมาแล้วไม่เห็น <laughs> กำลังจะเก็บปืน โอ้โอ้โอ้ Desert Desert ใจเย็น ยิงโลขนาดนั้น ไม่ได้ support ด้วยนะ ได้ไหมว่าได้อยู่นี่หว่า โอ้ไม่ได้วะเมื่อกี้ไม่ได้นี่ สวย เจอเรลสเวล เป้าลบขีดบนด้วยนะ ลบความกำอะไร กวนใจเหรอ การกวนใจของ เอ้า เอ้า ว้าว แตง เอา ไม่เป็นไรฮะ ลุยกันเลย ขึ้นซื้อปืนให้ รู้ปืนเหลือวะนะ น่าจะปืนเหลือ <laughs> น่าจะปืนเหลือจากราวที่แล้วนะครับ โอ้งงเลยเนาะ มีคนซื้อปืนให้ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันนะฮะ ปกติแทบไม่มีใครซื้อปืนให้เลยฮะ สุดยอดจริงคนนี้ นี่ยอดตึกไปเลย ฮะ ยอดตึกครับผม เป็นกระสุนยังไงครับผม ยังไงตรงนี้ ฮะ ไม่เห็นตัวอะไรเลยคิวทิ้งปืนอะไรไปอ่ะ ไหนอ่ะไม่เห็นเลย แล้วว่างงเลย อาจจะวินหัวหน่อยๆครับผมก็วินหัวเหมือนกัน นี่เขาบักตรงนี้กันยังไง โอ้นี่ไงขอบนี้จริงด้วย อ๋ออย่างงี้นี่เอง I got this you cannot kill my alive โอ๊ย โอ้ คาบปีบตา พามาดักตัว sniper ครับผมอุ้ยตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรเห็นผมเอา StatTrak <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยชอบโลภปืนแล้วก็ตายฟรี มาเอาดีๆดีๆแล้วเดี๋ยว คนดูแบบอันนี้หัวร้อนเพราะว่ายิงไม่โดน แต่จริงๆเอาดีๆผมก็ยิงไม่โดนเหมือนกันฮะ อารมณ์ก็จะยิงเหมือนคนนี้แหละ ไหนวะคนสุดท้ายจอนนี่นี่คนที่คิดเมียกัน อุ้ยคนนี้เขาสะบัดอย่างโหดเลยเมื่อกี้ อุ้ย อย่างโหดว่ะครัชเลยครัชเลย ต้องครัชแล้วนะครับ อุ้ยอุโมงค์2ตัวเมื่อกี้เพื่อนหันก่อน เออ ล้มเลยนะฮะ น้องแมว อะไรคือ WH บอกหูคือกัน จอห์นนี่จอห์นนี่ yes papa มาฮะเก๋กัน เอ้ย ติดเพื่อนขอโทษ
Guys,
นี่ผมปิด FPS แล้วฮะเพื่อแบบการปวดหัวฮะ <laughs> ปวดหัวเลยกุมขมับเลยนะฮะดู FPS ตัวเองทีไร เฮ้ยมีคนยิงมา หรอ อุ้ยเราอยากใช้จังเลย <laughs> มี skin โหถึงระเบิดเต็มหน้าก็เถอะเราใช้ skin ต่อไปครับผม เออ อะไรผมวะ เมื่อกี้ผมนึกว่ามีคนลอยหลังผมเลยต้องรีบเดิน มาผมจะพยายามไม่เหยียบระเบิดถ้าผมหยิบระเบิดทีไรผมโดนยิง <coughs> อุ้ยตรงนี้ยังอยู่เดือดเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เพื่อนนะ จุ่มเลยจุ่มกับกองเลย อุ้ยคนนี้เล่นยังโหด โคตรจะสุดเลย นี่มีออฟด้านข้างนี่อุ้ย นี่ออฟด้านล่างเนี่ย อาจจะยิงช้าไงไม่โดนใจคนนี้ครับ นี่ออฟไปเลยชิเราอุ้ย โดนฟุกโดนฟุกโดน คุณไม่เลือกออฟบอกคนเนี้ย ไม่เห็นเหรอตำรวจคนนี้ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ แบบแวบหนึ่งอะ เล็งเฉย ตำรวจคนนี้ เฮ้ยยังเอา ซิดนีย์ซินเนอร์นี่ว่ะ โอ้โห อ๋ออะไรวะเนี่ยอะไรของเขา อู้เมื่อกี้ซินเนอร์เกือบพลิกกลับชนะตัวนี้ได้นะเนี่ย ถ้าแบบไม่ยิง snipe ใช่เมื่อกี้เขายิง snipe ใช่ไหม ลืมเหมือนกัน ไป <coughs> เอ้ยปลาดีคอยแบบโหดๆกระโดดเฉยเลย โอ้ยดิเฟอร์สเบก มันไฟใครวะเนี่ย มีเพื่อนปลาไฟยัง โอ้ยติงไฟเยอร์แปดแบง แต่ โอ้เขายิงสไนรัวมา ว่าอยู่ปึ้ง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 ไม่ใช่ Nothing nothing smoke เห รอ
Go B, go B, go B, plant B, plant B, plant B.
มันคือ อะไรวะแม็กของอันนี้ใช่ปะ แม็กของไบ
Go, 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 go.
ซันใช่ปะ โอ้ตกใจหมดเลย เนียนเชียวเมื่อกี้โคตรเนียนเลย ตัวมันเนียนไปกับกล่องเลยอะโอ้ผมคันเป็นคันยุงกัด โอ้ skin อะไรมี skin ผมเก็บหมดฮะตัวนี้ <laughs> เฮ้ย skin ไม่พลาดไม่พลาดม่วงซะด้วยชมพูนี่ว่าชมพูเลยชมพูมาเชียร์ นะครับได้สีชมพูมาเลยนะครับ เราจะปาแบบกระแทกพื้น แปะ ปิด smoke ปิดเพื่ออะไรไม่รู้ฮะแต่ผมปิดไปแล้ว ปิดเพื่อเปิดไงฮะ ปิดเพื่อเปิดการยิง ถึงว่าจะมีตัวมาหรือไม่ด้านบน ซึ่งถ้ามาผมก็ยิงไม่โดนอยู่แล้วนะครับ <laughs> มาทำไม เฮ้ยอะไรนะ มีน่อง มีอะไรไม่รู้โผล่หัวโผล่ ถ้าผมไม่ซูม2มาไปอะถ้าซูม2นี้ได้แล้ว จริง เอ้า เป้าสั่นไงเป้าสั่นเมื่อกี้เป้าสั่นนิดนึงฮะ เฮ้ยมีตัวมาเหรอ เปลี่ยน3ก่อนเลย อ๋อตัวปืนกลเนาะ เล่นเอาตกใจใช่ มีตัวปืนกลขึ้น แป๊บนึงโอ้โหคัน ปล่อยมือเลยเมื่อกี้ สวย คือชอบ ไอชมเองอะ ชมตัวเองอะไร อะไรวะเนี่ยดูหลังแป๊บ สวย อย่างเอายิงแม่นยำ 39% กว่าแล้วที่เหลือยิงแม่นยำ 8% เลยเหรอ อุ้ยเกินไปแล้วจริงๆ <laughs> เกินไป 8% โคตรสุดอะ ไม่มีอะไรสุดกว่านี้ละ เราก็จะกลับมาซื้อสโมกครับมันเป็นแผนละ นะฮะว่าเราจะได้ซื้อระเบิดทั้ง2อันนะครับในแมตช์นี้4อันดิ2อันเลยมั้ง หมายถึงว่าซื้อมาอีกอันหนึ่งก็ไป2นะฮะ เข้าใจไหมฮะนั่นแหละฮะ อุ้ยแปะใส่หน้าผม สวยว่ะสวยสวยสวย สวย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 เลยสวยสวยเลย อันนี้ กระแทกให้มันโดนด้านข้าง <laughs> เรียบร้อย ว่าไม่หันหลังมาเลย ตัวเนี้ยไม่หันหลังมาเลย เฮ้ยอะไรเนี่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 ย <laughs> สุดเกินไปแล้วโอ้มันโดดปลาขึ้นมาเลย เพื่อนตาย โอ้โห อะไรวะน่ะสโมกสวยซิดเนอร์ได้มีพีครับผม อุ้ยเรายังมี skin นี้อยู่หรอ ผมว่าผม แบบโดนคิวไปตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่แมตช์ที่แล้ว อุ้ยแล้วผม <laughs> เหมือนว่าเก็บระเบิดมาจากแมตช์ที่แล้ว <laughs> ยังไม่หายนะครับ ซื้ออะไรแฟตแล้วกัน ยังไงครับอุ้ยได้ผมไปซื้อ Desert มาวะเนี่ยชิบหายละโดนคิวแน่เลย ปุ๊บปุ๊บอือหือ ลายตาชิบหายเลย ลายตากับตัวเอง โอเคมีเพื่อนขึ้นไปแล้วฮะเราก็มาดูตรงนี้กับเพื่อนแล้วกัน เอ้า มีสโมกอยู่นี่หว่า อุ้ย ไปละไปแล้วกันนะ ไปกันนะ มาสกะ ปึ๊บ โอ้โห <laughs> เพื่อนไม่น่าโดดไปเลย โดนฟรีฟรี มีตัวมาบนปะเนี่ยดูให้เพื่อนก่อน เช็คเพื่อความแน่ใจนะครับ สวยว่ะ อย่างซื้อ ปิดไว้ เพื่อเล็งตรงนี้ไง
Pushing from long, pushing from long.
เราจะไปตายกันครับทุกคนบอมมันต้องห้าวๆดิบอมต้องเล่นอย่างนี้ครับ สวย ที่สะบัดยังไงวะ <laughs> อยู่ตอนนี้สับรอบเดียวไม่ตายเลยขอบคุณมากครับ ยังไม่ได้วางบอมเลยเนี่ยขอบอมอีกรอบหนึ่งได้ไหม วางก่อน <laughs> ยังไม่ได้เลย เฮ้ยเหลือระเบิดเลยซื้อให้หมด นึงซื้อระเบิดก่อน ใช้ตังค์ให้คุ้มก่อน <laughs> ขอใช้ตังค์ให้คุ้มก่อน ตังค์ยังบ่เบิดยังเบิด เพื่อนปาระเบิดเหมือนเราเลย <laughs> เจอเพื่อนละเจอเพื่อนละเราเจอเพื่อนละหนึ่งอัตราครับผม มาจะมา อุ้ยไปโดนสโมก เกินผมอ่ะ ปลาก็เกินไปอ๋อเนี่ยขอบนี่หรอที่มันเอาไว้เหยียบ อุ้ยโอ้ตกใจปล่องไฟ ตกใจแฟตตัวเอง ตกใจแฟตตัวเอง โม้ยเขารู้ว่าเรามาแต่มีบอมตกกลางเหรอเนี่ยหุ้ย ใครผ่านไป <laughs> ยิงอะไรผมวะ ซูเกย ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเลยขึ้นมา โดนแน่เลยตู โดดล่อแล้วเนี่ยโดดล่อแล้วเนี่ย ยังไม่มาอีกเหรอ อุ้ยเสียงเพื่อนตกใจ อุ้ยเดี๋ยวมันชนะนะเนี่ยถ้าเราปล่อย เพื่อนดูซ้ายเพื่อนดูขวา เหลือหนึ่ง ขอบคุณมาก โอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่อยู่กับเรา <laughs> อีกตัวเดียวสู้ๆ แพ้แน่เลยอ่ะ โอ้โน เย้ <laughs> เกือบไปแล้ว So close. GG โอ้โคตรเฉียดอุ้ยแล้วทำไมโบนัสเยอะขนาดนี้ อุ้ย skin อย่างน้อยก็มี skin อะผมอยากได้เปลี่ยนสีปืนบ้างอะปืนมันเป็นปืนดำอะมันไม่ค่อยเฟี้ยวโอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะฮะ ถ้าพูดแบบลมเข้าไมค์หรือว่าเสียงดังเกินไปขออภัยด้วยนะฮะ หรือว่าเสียงเกมดังเกินไปก็บอกกันได้เดี๋ยว ปรับปรุงในคลิปหน้านะฮะเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ